เมื่อไม่นานมานี้นะครับวู้ดดี้ได้มีโอกาสนะฮะไปยังเชียงใหม่นะเดี๋ยวให้ดูภาพนี้หน่อยดีกว่าคุณผู้ชม
ค่ะ
พูดถึงเมื่อหลายเดือนก่อนหน้านี้ไปเชียงใหม่ได้เจอกับอาจารย์เฉลิมชัยนะครับแต่ละเขาอยากจะจัดทำเหรียญพิเศษนะฮะออกมาเพื่อสร้างหอประวัติครูบาเจ้าศรีวิชัยนะฮะบริเวณตรงข้ามเนี่ยอนุสาวรีย์ครูบาทางขึ้นดอยสุเทพนั่นเองนะครับอยากให้ทุกคนมาร่วมบริจาคกันหน่อยได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด และ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นะฮะเหรียญที่ระลึกเป็นการออกแบบร่วมกันของสองศิลปินล้านนานะครับ อาจารย์สุรสิทธิ์นะครับและอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เป็นการร่วมทำบุญบริจาคเพื่อแสดงออกถึงนะครับกตัญญู
ค่ะ กตัญญูตานะคะ แล้วก็ที่มีเขาเรียกว่าเป็นที่มีต่อคุณงามความดีของครูบาเจ้าศรีวิชัย
ฮะ
เหรียญมี ห้า เนื้อโลหะ คือทองเงินอัลปาก้า ทองฝาบาทและทองแดงนะคะ ท่านใดที่มีจิตศรัทธาเนี่ยติดต่อได้ที่เบอร์โทรที่เราขึ้นให้อยู่ตอนนี้นะคะ หรือว่าจะไปที่มูลนิธิสถาบันครูบาเจ้าศรีวิชัยก็ได้ งานเริ่มตั้งแต่ สิบโมงเช้าเป็นต้นไปค่ะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับเพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคุณ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูก
อะไรครับกดเลยครับกด
เข่า
อะฮะกด
เลยครับ
ก็พอค่ะ
ตรงลูกอะฮะ
กดเลยครับ
เดี๋ยวลูกตกใจ
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe นะครับกด
โอ๊ยงงไปหมด กด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดเลย
กดสิครับ